สวัสดีครับ เจอกันในเกม flyff เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการรวมการ์ดกันนะครับ ให้มันมีค่าพลังที่สูงขึ้น การ์ดตอนนี้ใน patch นี้นะครับ มีทั้งหมด 4 ระดับ ระดับบวก2บวก3บวก4แล้วก็บวก7นะครับ มีทั้งหมด 4 ระดับนะครับ แล้วก็ patch ต่อไปน่าจะมีบวก15%ขึ้นมานะครับ ไม่แน่ใจว่า 10 หรือ 15% นะ อันนี้ข้อมูลผมยังไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าณตอนนี้มีแค่ถึงบวก 7% นะครับ โอเค โม้เยอะแล้ว วิธีการทำวิ่งมาตรงนี้นะครับ ที่เมือง1อันนี้ผมทำที่เมือง1นะครับ เมือง2ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงหน้าคลังหรือเปล่าผมจำไม่ได้จุดไหน อันนี้อยู่ที่เมือง1นะครับ ข้ามสะพานมาตรงนี้ครับ ตรงที่อยู่ตรงที่มาเปลี่ยนอาชีพ แล้วมันจะอยู่ซ้ายมือตรง quest office นะครับ คนนี้ครับ ผู้หญิงคนนี้ Card Master กดคุยเลยนะครับ เลือกอันที่2นะครับ อัปเกรดการ์ด อัปเกรดการ์ด นี่ครับ จากนั้นนะครับ เอาการ์ดที่เราต้องการจะอัปเกรด อย่างเช่นผมต้องการการ์ดสายฟ้านะครับ นี่ครับ Lighting การ์ด 4% ผมจะอัปเกรดให้มันเป็น 7% ก็เตรียมมา 10 ใบ ใส่เข้าไปเลยครับ ช่องบน เตรียมเงินมา 100,000 นะครับ 100,000 เพนยา จากนั้นกดเริ่มต้นนะครับ ปึ้ง อ้าว เรียบร้อยครับ การ์ดแตกครับ เมื่อกี้มันขึ้นล้มเหลว เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้การ์ดผมเหลือ 9 ใบครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกสักอันหนึ่งนะครับ เป็นการ์ดไฟแล้วกันนะครับ การ์ดไฟ ปึ้ง กดเริ่มต้น ชิง อ้าว ไม่ติดนะครับ ถ้าเกิดการ์ดไม่ติดมันจะลดการ์ดออกไป1นะครับ ไม่ติดครับไม่ติดครับ เฮ้ย ไม่ติดอะไม่ติดอะโอ้ยอย่างนี้ผมได้แค่แสนเรื่อยๆไม่ติดแล้วไม่ติดครับโอเค ไม่ติดเลยครับการ์ดไปเอาตังค์มาต่อนะครับ เดี๋ยวมาทำกันต่ออีกสักหน่อยนะครับ มีอยู่ 10M ดูดิว่ามันจะได้ไหมการ์ดไฟนะครับ ไม่ติดนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับ เรื่อยๆเลยครับ ตังค์เยอะครับตอนนี้ เอามาอีก 10M ครับ ต้องเอาให้ได้สักใบหนึ่งอ่ะ ไม่มีดวงกับเขาเลยเว้ยเฮ้ย เห็นเขาบอกใบเดียวก็ติดแล้ว ไม่ติดเลย นี่ครับ ถ้าเกิดการ์ดแตกมันจะหายไปใบหนึ่งนะครับ ไม่ติดอ่ะ ไม่ติด ไม่ติด สายฟ้ามั่ง เอาชิงได้แล้วครับ นี่ครับ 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 การ์ด A ครับ เด็ก7ครับ critical rate บวก 2% นะครับ การ์ด 7 นี่แหละครับ การ์ด A โอ้โห หมดไปกี่ใบวะน่ากว่าจะได้ นะครับสำหรับใครที่อยากอัปเกรดการ์ดที่เรามีอยู่ให้มันดีขึ้น ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ